การขนอาหารจากโลกไปดาวอังคารเพื่อป้อนให้นิคมอย่างเพียงพอนั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะ ชาวนิคมที่ตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคารต้องเพาะปลูกกันเองนะคะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ร้อยเรื่องต้องรู้ก่อนโตตอนอวกาศค่ะ หนังสือเล่มนี้จะพาเด็กๆไปรู้ความรู้รอบตัวถึง หนึ่งร้อย เรื่องเลยนะคะ อย่างเช่น สิ่งมีชีวิตในโลกค่ะ อาจจะมีจุดเริ่มต้นมาจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกก็ได้นะคะ ชาวอาณานิคม กลุ่มแรกบนดาวอังคารจะต้องเป็นนักเกษตรกรรม ทำไมกันนะแท้จริงแล้วนะคะ ดวงอาทิตย์ไม่ได้มีสีเหลืองค่ะ แต่ว่าการหักเหของแสงจากโลกนะคะทำให้ดวงอาทิตย์กลายเป็นสีเหลือง แท้ที่จริงแล้วมันเป็นสีอะไรนะคะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ทุกชีวิตบนโลกนะคะ อาจจะมาจากอวกาศค่ะ สิ่งมีชีวิตแรกบนโลกปรากฏตัวขึ้นเมื่อประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านปีที่แล้วนะคะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นโลกถูกดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนเข้าอย่างรุนแรงค่ะ เป็นไปได้ว่าดาวเคราะห์น้อยบางดวงนำเอาสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ที่อาจจะมาจากดาวดวงอื่นมาด้วยค่ะ สิ่งมีชีวิตบางชนิดเรียกว่า Extremophile นะคะ อาจอยู่รอดได้บนดาวเคราะห์น้อยที่ไม่มีชั้นบรรยากาศ ทฤษฎีว่าสิ่งมีชีวิตอยู่ทั่วจักรวาลและแพร่กระจายไปด้วยดาวเคราะห์น้อยนี้มีชื่อว่า แพนสปอร์เมียค่ะ ชาวนิคมกลุ่มแรกบนดาวอังคารต้องเป็นเกษตรกร การขนอาหารจากโลกไปดาวอังคารเพื่อป้อนให้นิคมอย่างเพียงพอนั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะ ชาวนิคมที่ตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคารต้องเพาะปลูกกันเองนะคะ น้ำแข็งบนดาวอังคารอาจจะเอามาละลายใช้รดน้ำต้นไม้ได้ค่ะ แมลงที่นำไปจากโลกจะช่วยผสมเกสรให้พืช ชาวนิคมอาจจะเลี้ยงแมลงอย่างตั๊กแตนเอาไว้กินเพื่อเพิ่มโปรตีนด้วยค่ะ ดวงอาทิตย์ไม่ได้เป็นสีเหลืองที่จริงเป็นสีขาวสว่างนะคะ แสงจากดวงอาทิตย์เดินทางเป็นคลื่น ซึ่งถูกบรรยากาศของโลกบิดเบือนด้วยกระบวนการที่เรียกว่าการกระเจิงแสงเรลี่ ทำให้ดวงอาทิตย์ดูเป็นสีเหลืองอบอุ่นบนท้องฟ้า อย่ามองใกล้ๆดวงอาทิตย์ตรงๆ เพราะจะทำให้ตาบอดได้ค่ะ มนุษย์อาจตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์ยูโรปา แต่ควรคิดให้ดีก่อนที่จะจองตั๋วไปที่นั่นนะคะ ยูโรปาเป็นหนึ่งในดวงจันทร์ของดาวพฤหัสค่ะ เชื่อว่ามีทะเลน้ำเค็มอยู่ใต้เปลือกนอกที่เป็นแผ่นน้ำแข็งนะคะ มนุษย์อาจจะไปอาศัยอยู่ได้ในวันหนึ่งข้างหน้าค่ะ แต่ว่ามีข้อกำหนดนะคะ เวลาเดินทางไปกลับใช้เวลาถึง สิบสอง ปีเลยค่ะ อุณหภูมิพื้นผิวของดาวยูโรปาคือ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ระดับรังสีนะคะก็เป็นอันตรายต่อมนุษย์มากค่ะ แรงโน้มถ่วงต่ำนะคะทำให้สูญเสียกล้ามเนื้อและความหนาแน่นของกระดูกได้ ทะเลของดาวยูโรปาอาจจะมีสัตว์ต่างดาวที่ไม่รู้จัก หรือแผ่นทวีปน้ำแข็งอาจจะเกิดน้ำแข็งสะเทือนขึ้นได้ และไม่รับประกันความอยู่รอดนะคะ ราคาหลังปกอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่พิงค์นำมายกตัวอย่างให้จาก หนึ่งร้อย เรื่องต้องรู้ก่อนโตในอวกาศค่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนนะคะ ชอบอวกาศเล่มนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ